เอาเดี๋ยว อัมพานรถสวยจ่าเจต
ไฟเราซ้อมมากี่วันครับ
สามอาทิตย์แล้ว
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
รถสวยจ่าเจต
อยู่เพชรบุรีที่เดิมเลยเนาะ
ครับ ครับ
แล้วไฟนี้มีใครไปช่วยเป็นคู่เป้าคู่ซ้อมเรามั่ง
ก็เพื่อนเพื่อนพี่ๆในค่าย
อ่าก็พวกในค่ายช่วยกันตอนนี้เราผ่านอายุเท่าไหร่แล้ว
สิบสี่
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
สี่สิบสอง
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือ
วันนี้จะต้องมาเจอใครเนี่ยเราไก่ทองเคยต่อยกันไหม
ครับ ยังไม่เคย
ยังไม่เคยเลยเหรอแล้วได้ดูยังเขามวยแบบไหนสไตล์ไหนศึกษายัง
ดูแล้วครับ
เขามวยสไตล์อะไร
มวยฝีมือ
วันนี้มาเจอไก่ทองเนาะ
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็ไปเรื่อยๆ
ต่อยตามสไตล์เราไป
ครับ
มีอะไรเดี๋ยวแก้ไขอาวุธเข้าไปทีเนาะ
ครับ
ล่าสุดเลยเราต่อยไว้ที่
ที่นี่
วันนั้นต่อยกับใคร
เดอะบอย
เป็นไงบ้าง
ชนะ
ชนะคะแนน
ครับ
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่ กี่กิโล
น่าจะสามแปดมั้ง
สามแปดวันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่
สี่เอ็ด
สี่สิบเอ็ดเลยเมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้เกินหรือขาด
พอดี
มาพอดีผ่านเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับ
ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
โลเดียว
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
ประมาณสี่สิบสองไฟต์
คนจังหวัด
โคราช
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากคนโคราชช่วยเชียร์ผมด้วย
วันนี้เต็มที่นะ
ครับ
อ่าวันนี้ปวดหัวคู่แรกเลยอ่ะวันนี้ขอให้น้องโชคดีครับ
ครับ